สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาเที่ยวอ่างเก็บน้ำนะครับ หรือว่าชลประทานอ่างเก็บน้ำบ้านห้วยผึ้งอำเภอห้วยผึ้งนะครับเนาะ บ่งบอกถึงความแห้งแล้งนะครับเนาะ นี่นะครับที่เป็นหมื่นๆไร่นะครับเนาะ เหลือน้ำแค่นี้นะครับนะที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็น้ำเต็มหมดนะครับ ถ้าหน้าฝนเนาะ ปีนี้นะครับ น้ำแห้งนะครับเนาะ น้ำแห้ง ก็ เขากำลังทำประตูน้ำอยู่นะครับโน้นที่มองเห็นโน้นเนาะ สุดลูกหูลูกตานะครับเนาะ ที่มองเห็นริบหรี่เขากำลังทำเนี่ยโครงการก็2 ปีนะครับเนาะปี ทำมาเป็นปีแล้วล่ะเนาะ ก็จะเสร็จนะครับเนาะ น่าจะเสร็จก่อนหน้าฝนนะครับเนาะน่าจะเสร็จก่อนหน้าฝนเนาะ จะได้ใช้น้ำนะครับเนาะจะได้เก็บกักน้ำนะครับ ปีนี้ก็ ทนกับความแห้งแล้งไปก่อนเนาะ นี่ก็เป็นเทือกเขาภูพานนะครับ ที่มองเห็นเนาะเขาก็จะโล้นหมดแล้วล่ะเพราะว่าแห้งแล้งมากนะครับ ใบไม้ก็ยังไม่ได้ออกไม่ได้ปลินะครับ ยังไม่ได้ปลูกเนาะ นะครับ เป็นเทือกเขาภูพานที่มองเห็นนี่ก็เป็นเทือกเขาภูแฝกนะครับเนาะ ตรงนั้นจะมีฐานทัพอากาศตั้งอยู่นะครับเนาะเพื่อนๆสำหรับ EP นี้แค่นี้นะครับ ขอบคุณนะครับ